สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านวันนี้วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่แปดเดือนกันยายนปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเราเจอกันเช่นเคย ก็มีเรื่องราวที่จะมาฝากกันเหมือนเดิมนะครับในช่วงแรกของรายการวันนี้จะเป็นช่วง เจาะเศรษฐกิจนะครับว่ากันด้วยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับที่กำลังประสบกับปัญหาทางเศรษฐกิจกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นลาวอินโดนีเซีย หรือว่าเวียดนามก็ตามนะครับสามประเทศรวมกันนี่ก็พลเมืองน่าจะเกือบเกือบสามร้อยล้านนะครับ ทีนี้ปัญหาคือในเมื่อเขาเจอกับปัญหาทางเศรษฐกิจเนี่ยแล้วจะกระทบกับบ้านเราหรือไม่อย่างไรนะครับเดี๋ยวพูดคุยกับคุณ วิมลปั้นคงผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้า และการพัฒนาหรือว่า ไอ ที ดี ในช่วงเจาะเศรษฐกิจนะครับ ส่วนอีกช่วงนึงจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับวันนี้เรื่องของคำแนะนำสำหรับผู้ประกอบการให้ใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของการ จดสิทธิบัตรนะครับแน่นอนครับพูดคุยกับคุณมงคลลีลาธรรมซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริม วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวนะครับในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจครับ ธนาคารออมสินนะครับขอเชิญชวนเข้าร่วมงาน Money Expo ระยองซึ่งเป็นการจัดขึ้นครั้งที่ห้าโดยงานดังกล่าวจะจัดระหว่างวันที่แปดกันยายนถึงวันที่สิบกันยายนนี้นะครับที่เซ็นทรัลระยองโดยธนาคารออมสินได้เข้าร่วมงานดังกล่าวภายใต้แนวคิดของธนาคารคือ จี เอส บี Journey to the Green Frontier หรือว่าเส้นทางสู่โลกการเงินสีเขียวนะครับ พร้อมกันนี้ธนาคารได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินทั้งเงินฝากแล้วก็สินเชื่อเข้าร่วมงานหลากหลายผลิตภัณฑ์ด้วยกันนะครับโดยในส่วนของเงินฝากนั้นมีทั้งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษสิบสามเดือนซึ่งจะมีระยะเวลาในการฝาก นานสิบสามเดือนนะครับอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ต่อปีนะครับซึ่งบุคคลธรรมดา หากได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องเสียภาษีแต่อย่างใดนะครับการเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นไม่มีการจำกัดวงเงินสินเชื่อขอไปครับไม่มีการจำกัดวงเงินฝากนะครับแล้วก็นอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษเพื่อการเกษียณเก้าปีนะครับสำหรับผู้ที่มีอายุตั้งแต่ห้าสิบปีขึ้นไปเมื่อได้รับดอกเบี้ยแล้วไม่ต้องหักภาษีไม่ต้องเสียภาษีด้วยเช่นเดียวกันนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ ร้อยละ สองจุดเก้าเก้า ต่อปีหรือว่าเทียบเท่ากับเงินฝากประจำที่ร้อยละ สามจุดห้าหนึ่ง ต่อปี การเปิดบัญชีก็เปิดขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาทแต่ไม่เกิน หนึ่งล้านบาทนะครับสนใจก็สามารถจองลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ของธนาคารออมสินก็ได้ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับหรือว่าจะผ่านทาง ไลน์ Official at จี เอส บี Society ก็ได้นะครับหรือว่าสุดท้ายจะเข้าทางแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับ บันทึกภาพหน้าจอเสร็จแล้วก็นำไปเปิดบัญชีและฝากเอาแล้วก็นำเงินไปฝากที่ธนาคารออมสินทุกสาขานะครับ นอกจากนี้ครับยังมี ผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่เป็นสินเชื่อนะครับซึ่งธนาคารได้จัดโปรโมชั่นขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเคหะ อัตราดอกเบี้ยจะอยู่ที่ร้อยละ สองจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปีนะครับกรณีการรีไฟแนนซ์อัตราดอกเบี้ยจะเป็นแบบคงที่ช่วงหกเดือนแรกจะอยู่ที่ร้อยละ หนึ่งจุดเก้าเก้าศูนย์ ต่อปี โดยโปรโมชั่นนี้จะต้องลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับและนอกจากนี้ครับยังมีโปรโมชั่นสินเชื่อเพื่อรักโลก ใส่ใจสิ่งแวดล้อมอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อ จี เอส บี Green Home Loan สินเชื่อ จี เอส บี Go สินเชื่อ จี เอส บี for บี ซี จี Economy แล้วก็สินเชื่อธุรกิจ จี เอส บี Green Beast นะครับเหมาะสำหรับธุรกิจผลิตและก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้า ธุรกิจผลิตวัสดุรีไซเคิลแล้วก็ธุรกิจตามแนวคิด Eco Friendly ซึ่งผู้ที่สนใจก็สามารถพบกันได้นะครับที่บูธของธนาคารออมสินนะครับ วันนี้รายการเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเราจะมอบกระเป๋าถือจากธนาคารออมสินเป็นทรงตะกร้านะครับจำนวนหนึ่งรางวัลด้วยกันท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านกลับมานะครับ จะเป็นในรูปแบบของ เอส เอ็ม เอส ก็ได้หรือว่าจะเป็น Facebook Live ก็ได้เช่นกันนะครับทาง เอส เอ็ม เอส นั้นพิมพ์คำตอบและส่งกลับมาที่หมายเลข สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า นะครับ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจ เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้หนึ่งท่านหนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับ นอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่าน YouTube พิมพ์คำว่าเก็บเบี้ยใต้ถุนร้าน และสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนนะครับรวมทั้งผู้ที่ส่งข้อความผ่านทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีช่องทางละหนึ่งท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมให้คุณผู้ฟังสามารถร่วมสนุกในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านได้อีกหนึ่งช่องทางเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับคุณผู้ฟังก่อนเดี๋ยวคำถามตามมา ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้จะเข้าร่วมงาน Money Expo ระยองซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับโดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้นระหว่างวันที่แปดกันยายนจนถึงวันที่สิบกันยายนนี้นะครับ ทวนอีกครั้งครับธนาคารออมสินนะครับเตรียมเข้าร่วมงาน Money Expo ระยองซึ่ง จัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับโดยจะจัดระหว่าง วันที่แปดกันยายนถึงวันที่สิบกันยายนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามคุณผู้ฟังว่างาน Money Expo ระยองครั้งที่ห้านะครับซึ่งธนาคารออมสินจะเข้าร่วมงานดังกล่าวเนี่ย จะจัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยองนะครับคำถามคือจัดเมื่อไหร่ครับคำถามคือจัดเมื่อไหร่นะครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่สองสองหนึ่ หนึ่งศูนย์เจ็ดห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับ สำหรับรายชื่อผู้โชคดีประจำวันที่เจ็ดกันยายนเมื่อวานนี้นะครับจากกรุงเทพมหานครก็ขอแสดงความยินดีกับคุณลัดดาสิริพิพัฒน์นะครับเอาละครับช่วงนี้ช่วงเจาะเศรษฐกิจครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวิมลปั้นคงผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมการวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาหรือว่า ไอ ที ดี นะครับเรื่องของเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้านเราสามประเทศลาวอินโดนีเซียแล้วก็เวียดนาม กับประเทศไทยเราจะมีผลอย่างไรหรือไม่ตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณวิมลครับ
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ครับสถานการณ์เป็นยังไงบ้างฮะสามประเทศนี้
ครับ คือคือโชคดีมากที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปเส้นทาง
อ้าว
อาร์ สิบสอง อย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อครับครับ
ผมไปผมไปลาวไปเวียดนามไปที่นครพนมนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสสำรวจเส้นทางไป
ฮ่าฮ่าฮ่า
แต่แต่ก็ที่เวียดนามเราก็สัมผัสที่
อ๋อสายสิบสองใช่ไหมฮะคุณวิมล
ใช่ครับที่ไปทางนครพนมนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ไปนครพนมไป
ท่าแขก
ท่าแขกนะครับแล้วก็ไปลุที่
อืม
จาลอแล้วก็
ห้า
ออกไปที่จีนนะครับก็ได้เห็นสภาพชีวิตของคนที่นี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ครับประเด็นมันอยู่ที่ว่าคำถามที่ที่เราโปรยกันตอนต้นว่า
ห้าห้า
ต่างประเทศเนี่ยมีมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเรื่องเศรษฐกิจนะครับ
อ่ะ กับ
ทางลาวเนี่ยผมก็ได้เห็นข่าวลือมาว่าเอ๊ะแบงก์ไทยกำลังจะถอนตัวกลับมาแล้วนะครับ
ข่าวจริงไหมฮะ
มัน <laughs> ทีนี้มันก็กลายเป็นข่าวลือขึ้นมาผมก็ตรวจสอบกับพรรคกับพรรคพวกที่อยู่ในลาวเกิดอะไรขึ้นนะครับเกิดอะไรขึ้นในส่วนเวียดนามเนี่ยผมยกจากลาวก่อนนะครับลาวเนี่ยจริงๆก็มีปัญหาเศรษฐกิจก็มีปัญหามานานแล้วนะครับ
อ๋อ กับ
เขาขาดดุลการค้ามาอย่างต่อเนื่องขาดดุลการค้าค่าเงินกีบเขาเนี่ย ไม่มีเสถียรภาพเลยและอ่อนตัวมากนะครับอ่อนตัวมาก เนื่องจากว่าเขากู้เงินต่างประเทศเยอะเขามีหนี้ต่างประเทศเยอะ
กับ
กู้กู้มาสร้างโครงสร้างพื้นฐานนะครับนำเข้าพลังงานก็เยอะเพราะฉะนั้นช่วงโควิดเองกระทบเยอะมากเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจลาวเนี่ยอยู่ในภาวะที่ มีปัญหามาตลอดช่วงสักสี่ห้าปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็เป็นความจริงนะครับแต่ขณะนี้เนี่ยผมดูตัวเลขดูตัวเลขจากการวิเคราะห์ของหน่วยงานต่างประเทศเนี่ยเขากำลังฟื้นตัว
อืม
เขากำลังฟื้นตัวโดยภาพรวมนะครับคาดว่าในปีของปีเนี้ยสองสามเนี่ยเขาจะโตประมาณ
อืม
สี่เปอร์เซ็นต์ จากเคยโต สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือเขาดีขึ้นนะครับเขาดีขึ้นในแง่ของ
กับ
economic growth นะครับตัวเลขที่น่าสนใจคือว่าปริมาณเงินทุนสำรองก็เป็นอย่างไรนะครับบางทีเราพูดถึงเงินทุนสำรองเนี่ยคือเงินเงินเงิน reserve ที่เราที่ถืออยู่นะครับซึ่งเราเนี่ยมีเยอะมากนะครับ เวลาเราวัด reserve เราวัดว่ามูลค่า reserve ที่ถืออยู่เนี่ยมันสามารถนำเข้าได้กี่เดือนถ้าไม่มีรายได้เลย
อ๋อ
นะครับทีนี้โดยมาตรฐานระหว่างประเทศบางมันควรจะอยู่ที่ประมาณสามเดือน สามเดือนหมายถึงว่าถ้าเราไม่ขายอะไรเลยเรานำเข้าได้กี่เดือนของเราตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เดือน
จ่ายอย่างเดียวนะฮะ
จ่ายอย่างเดียวเลยไม่มีรายได้เลยนะครับ
อ๋อ ครับครับ
ของเราตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เดือนเขาเคยต่ำที่ หนึ่งจุดสี่ เดือน
อ๋อครับ
ต่ำเมื่อเมื่อปี เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ประมาณนั้น
โควิดนะฮะ อืม
ใช่ครับทีนี้ถามว่ามันมันดีขึ้นไม่เป็นดีขึ้นแต่ก็ยังต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ก็คือเขามีปัญหาเรื่องของ reserve ลดลง reserve ลดน้อยรัฐบาลก็มีหนี้เยอะนะครับแต่ถามว่ามันถึงขนาดจะเขาเรียกว่าจะ
อ๋อ
collapse ไหมนะครับจะ collapse ไหมเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจลาวมันฟื้นตัวจากการท่องเที่ยว
ครับ
การท่องเที่ยวคนไปเที่ยวเยอะนะครับคนใช้ไปนาวลองนั่งรถไฟกันนะครับแล้ว เขาก็ยังยังสามารถที่จะดูแลระบบเศรษฐกิจภายในประเทศก็ได้อยู่นี่ผมถาม น้องๆแนวคิดผมที่เป็นคนลาวที่อยู่ที่ ไอ ที ดี เนี่ยครับถามว่าเกิดอะไรขึ้นก็บอกว่าคือถ้าคนในเวียงจันทร์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเขาจะใช้เขาจะใช้เงินบาทเยอะเขาซื้อของจากบาทจากจากประเทศไทย
อ่าใช่
ประเทศไทยทีนี้ บางทีเขาถือเงินกีบเนี่ยถ้าเงินกีบมันผันผวนมากเนี่ยเขาก็อยากถือเงินบาทเพราะไม่ต้องมานั่งกังวลใช่ไหมครับ
ครับ
เขาก็เลยแห่มาเปิดบัญชีที่ฝั่งไทยเยอะ
อ๋อ
เพื่อถือเป็นเงินบาทแทนแล้วก็เอาเงินบาททิ้งไว้เมืองไทยเลยเพราะว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยมันมันใช้เงินบาทมันคล่องตัวกว่าเพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมว่า
เอาของกลับอย่างเดียวว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ตอนนี้เป็นไปได้ไหมเพราะคนลาวเองเขาก็สามารถโอนเงิน ด้วยแอปพลิเคชันไทยได้ในฝั่งเดียวกันไม่ไกลกันนะครับไม่ไกลเพราะฉะนั้น
ใช่ฮะใช่ใช่
มีมีมีความจริงที่ว่าคนลาวมาแห่เปิดบัญชีไทยมากขึ้นที่ที่ฝั่งไทยอันนี้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ถามว่าเศรษฐกิจจะมีปัญหาขนาดว่าจะ
อืม อืม
collapse ไหมจะกระทบต่อเราไหมเนี่ยผมคิดว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะเพราะว่าเขายังมีนโยบายที่ชัดเจนในการหารายได้อยู่นะเขามีรถไฟรถไฟของไทยจีนที่นักท่องเที่ยวไปและการท่องเที่ยวเขาค่อนข้างดีมากในช่วงนี้ที่ผ่านมาแล้วผมก็ได้สัมผัสกับข้าราชการลาว
ครับ
รองเจ้าแขวงท่านก็ยังยังยังคงสงบยังคงดูสุขุมอยู่ วิถีชีวิตของคนลาวก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่แล้วก็
ครับ
เขายังปกติผมได้มีโอกาสกินข้าวกับเพื่อนลาวก็ยังกินกันอย่างอุดมสมบูรณ์มันอาจจะกระทบต่อคนข้างล่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่า
อืม
สถานการณ์ก็ยังโอเคอยู่เพราะว่าผมไปไปประชุมกับเขาเนี่ย สาม meeting เนี่ยมันก็ไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ว่าความเสี่ยงยังไงเขาก็พูดถึงเรื่องของการพยายามที่จะทำให้เส้นทาง อาร์ สอง เนี่ยเป็นเส้นทางการท่องเที่ยว
ครับ
นี่ก็มีแล้วก็พยายามจะส่งเสริมการส่งออกสินค้าเกษตร พยายามทำตลาดนัดชายแดนอะไรพวกนี้ครับซึ่งผมก็ได้มีโอกาสคุยกับเพื่อนผมที่อยู่กรมนำเข้าส่งออกลาวเออเขาอยากชวนไทยเนี่ยทำตลาดตลาดการค้าชายแดนนะฮะเป็นถาวรเลยนะครับระหว่างฝั่งไทยกับฝั่งลาวเนี่ยทำให้คนไทยคนลาวมาซื้อของกันได้
ฮะ ครับ
ลดขั้นตอนการพิธีการศุลกากรให้มันง่ายขึ้นอันนี้ก็อยากทำนะครับอันนี้ของฝั่งลาวนะครับฝั่งลาว
อ๋อ
ทีนี้มาที่เวียดนามครับคือเวียดนามนะครับเป็นประเทศที่ถูกจับตามากอยู่แล้วในแง่ของเศรษฐกิจโตค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
เขาโตเกือบ แปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบเก้า เขาก็โตเยอะมาก แล้วเงินทุนต่างประเทศก็ไปเยอะในรูปแบบ เอฟ ดี ไอ คือการลงทุนจากต่างประเทศ ตลาดเขาใหญ่ประมาณหนึ่ง เก้าสิบล้านคนใช่ไหมครับแต่เวียดนามตอนนี้นะครับมันมีปัญหาในภาคอสังหาริมทรัพย์
อืม เอา
ซึ่งก็เป็นปัญหาที่
ภาคใหญ่เลยนะ
ภาคใหญ่เลยครับแม้แล้วมันไปเกี่ยวข้องกับกับตลาดหุ้น
อ่าใช่
อ่าหุ้นเวียดนามเนี่ยมีผมมีพรรคพวกไปซื้อหุ้นอยู่เยอะมากเขาบอกต้องถือกันยาว
ครับ
แล้วตลาดมันกำลังโตโครงสร้างพื้นฐานทีนี้ถามว่าแต่ก็ตามยังไงก็ตามเวียดนามเป็นระบบที่พึ่งพาตลาดต่างประเทศสูงมากนะครับก็พึ่งพาก็พึ่งพา
อืม
สินค้าของเขาเนี่ยส่งออกไปที่อเมริกา ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จีน สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อี ยู สิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เขาเปิดมากเนี่ยถ้าอเมริกาเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็จะไม่ดีด้วยอันนี้คือผลกระทบของเขานะครับคือมันพึ่งมันค่อนข้างมีความสัมพันธ์ค่อนข้างสูงเนี่ยถามว่าตอนนี้เวียดนามเศรษฐกิจดีไหมนะครับอ่า
ครับ
เขาเคยโตที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ
ครับ
คาดว่าปีนี้จะโตประมาณ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากแปดเหลือ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันลดลงนะครับลดลงแสดงว่ามันได้รับผลกระทบจากดีมานด์ในต่างประเทศเขาก็พึ่งพาการส่งออกเยอะนะครับ
ฮะ
แต่ถามว่าเขามีปัญหาไหมถึงไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นเรื่องปกติมากของประเทศที่พึ่งพาการค้าต่างประเทศสูง
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะมีปัญหาแต่ถามว่า จะกระทบต่อไทยยังไงนะครับกระทบต่อไทยตอนนี้สิ่งที่คนเวียดนามกังวลมากที่สุดคืออะไรเลยครับสินค้าจีนมันมาขายในเวียดนามเยอะมาก
อ๋อฮะ
แล้วก็ โรงงานภาคการผลิตเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็แข่งสู้จีนไม่ได้
ครับต้นทุนก็สูงกว่าอืม
เพราะของจีนถูกกว่า อ่าก็ถูกกว่ามากผมก็ไปถามไกด์ที่ผมไปเวียดนามบอกว่าผมอยากจะซื้อเสื้อไปไปใส่ที่เมืองไทยนะครับอยากซื้อเสื้อเวียดนามเพราะแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะไปซื้อที่เวียดนามเนี่ยเราจะมีเสื้อที่บริษัทที่ก็ผลิตแล้วก็ส่งขายไปต่างประเทศนะครับเป็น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 แบรนด์ของเป็นแบรนด์ยุโรปเป็นเป็นแบรนด์ยุโรปใช่ไหมเป็นแบรนด์ยุโรปเนี่ยแต่ตอนนี้ในเวียดนามเขาคุมเข้มเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาเพราะฉะนั้นไอ้ของปลอมมันลดลงของปลอมมันลดลงของลอกเลียนแบบลดลงแต่ของจีนเข้ามาแทน
เป็นแบรนด์ใช่ไหมฮะเสื้อแบรนด์ใช่ไหมฮะ อ่า ครับ
ของจีนเข้ามาเยอะก็ผมถามว่าแล้วคนเวียดนามซื้อเสื้อผ้าอะไรคนเวียดนามส่วนใหญ่ซื้อเสื้อผ้าจากจีนใส่เพราะมันราคาถูก
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นตลาดแบบนี้ก็เหมือนกับประเทศไทย
ครับ
ที่ของจากจีนทะลักลงมาเขาจีนเองเขาก็ต้องใช้ตลาดเพื่อนบ้านเป็นฐานในการขายของเขาเพื่อจะฟื้นเศรษฐกิจเขาก็ไหลเข้ามาบ้านเราเยอะเพราะฉะนั้นเขาก็กลัวสองอย่างเอ้ยคนโรงงานในเวียดนามจะอยู่ยังไงถ้าผลิตสินค้ามาสู้แข่งแข่งที่จีนไม่ได้
อืม อืม
นะครับแต่ในในแง่ของการลงทุนในภาค ภาค manufacturing เนี่ยเงินทุน เอฟ ดี ไอ ที่ไปเยอะอยู่ที่เวียดนามนะครับค่อนข้างโตเยอะ เพราะว่าเขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
มีมหาลัยที่ผลิตวิศวกรเป็นการเฉพาะเลยแรงงานก็มีความพร้อมสูง อันนี้คืออนาคตของเวียดนามก็ต้องดูว่าเขาจะสามารถที่จะ เกาะในห่วงโซ่อุปทานในสินค้าพวกอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีขนาดไหนนะครับความท้าทายก็อยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพาตลาดอเมริกาเยอะไปที่อื่นซะ
อืม
จะได้ไม่ต้องโตตามอเมริกาแย่ตามอเมริกาอันนี้คือจุดหนึ่งที่เขาต้องทำ
ฮะ ครับเอ่อ
ในในกรณีของของอินโดนีเซียไม่มีไม่มีไม่ไม่มีปัญหาอะไรครับอินโดนีเซียก็เป็นประเทศหนึ่งซึ่งซึ่งก็ได้รับผลกระทบมาจากมาจากโควิดอยู่แล้วนะครับตลาดเขาใหญ่ตลาดเขาใหญ่แล้วก็เศรษฐกิจเขาก็อยู่แนวฟื้นตัวนะครับโตประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโตค่อนข้างดีอินโดนีเซียนั้น
อินโดนีเซียอ่าใช่ ครับ อืม
ฐานเขาใหญ่มากนะครับแล้วก็เศรษฐกิจเขาค่อนข้าง conservative ค่อนข้าง conservative แล้วเขาก็ไม่ได้พึ่งพาการค้าระหว่างประเทศสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินเฟ้อบ้างเพราะรัฐบาลก็คุมเรื่องของคุมพลังงานไม่อยากให้มีการไป subsidy ภาคพลังงานเยอะนะครับแล้วก็ความความเป็นอินโดนีเซียนั้นมันความหลากหลายของเชิงพื้นที่การเคลื่อนตัวต่างๆก็จะช้านะ
ครับ
demand ก็อาจจะปรับตัวลดลงในช่วงโควิดแต่ก็อยู่ระหว่างที่กำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นว่ากำลังเงยหัวขึ้นอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับแล้วก็มีความมีความสามารถควบคุมความผันผวนได้ค่อนข้างดีนะครับอินโดนีเซียก็ถือว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรครับ
อืม ครับ
แล้วก็การเมืองก็มีความเสถียรภาพอยู่พอสมควรนะครับ
ฮะฟังฟังคุณวิมลพูดเนี่ยเหมือนกับว่าเราน่าจะได้เราน่าจะเป็นเป็นน่าจะเป็นทิศทางบวกของเราด้วยซ้ำไปมั้งฮะดูเหมือน
ผมผมคิดว่าคือคือ ต้องยอมรับว่าขณะนี้เนี่ยหัวขบวนเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ค่อยดีครับคืออเมริกาเนี่ยก็กำลังฟื้นตัวอยู่แต่ก็ยังมีความไม่แน่นอนสูงนะครับยุโรปเนี่ยก็ติดลมอยู่จีนเองก็น่าจะมีปัญหาภายในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์เพราะฉะนั้น
ฮะ อ่า
ทุกประเทศเองก็ต้องบอกว่าที่โตด้วยการส่งออกก็กระทบหมดนะครับที่โตด้วยการส่งสินค้าไปขายตลาดต่างประเทศเนี่ยก็จะกระทบหมดเลย
ครับ
แต่ถามว่าโอกาสของเรามีไหมเรามีนะครับเรามีในแง่ของการที่ถ้าเราก็ยังค้าขายกันอยู่แล้วเราก็ยังต้องนำค้าจากสินค้าจากเราเยอะมากนะครับแล้วมีสินค้าบางโลที่เราจะมีนักลงทุนก็ย้ายฐานมาที่ประเทศไทยนะครับเรื่องของ อี วี ต่างๆพวกนี้ยังเป็นโอกาสของคนไทยอยู่
อืม
ผมเชื่อว่าในเรื่องอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยเรายังเป็นที่หนึ่งในภูมิภาคนี้นะครับเรายังเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ จุดหนึ่งที่ผมได้มีโอกาสคุยกับ พรรคพวกหรือภาคแรงงานก็คือว่าไอ้เศรษฐกิจที่มันไม่ค่อยดีเนี่ยการเปลี่ยนผ่านไปสู่ อี วี เนี่ยมันจะช้าลงนะครับมันก็ยังต้องใช้รถบ้านเราผลิตได้อยู่เพราะว่าใครจะเปลี่ยนรถในช่วงนี้ใน
อ๋อ
ในภาวะที่เศรษฐกิจโตมา สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับก็ต้องใช้รถกันเดิมอยู่เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้อะไหล่ต้องใช้รถเดิมอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะซื้อรถใหม่เองแต่ไปเปลี่ยน
ครับ
อี วี นี่คงตัดสินใจนานเพราะฉะนั้นตลาดรถบ้านเราก็ยังใช้ได้อยู่ขายได้อยู่ครับ
อืมครับเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าเอาหลักการค้าระหว่างอาเซียนด้วยกันเองก็ก็เราก็ยังไปได้อยู่ใช่ไหมฮะยังโอเคโอเคอยู่
ครับ ไปได้ครับไปได้คือคือตอนนี้เราก็หวังพึ่งเพื่อนบ้านเยอะนะครับไปขายเพื่อนบ้านให้มากขึ้นนะครับคือต้องยอมรับว่าอาเซียนสินค้ามันแข่งกันเองเยอะนะเราสินค้าเกษตรไปเพื่อนบ้านก็ยากละ
ครับ อาสินค้าเกษตร ใช่
เพราะว่ามันแข่งกันเอง
ใช่
อย่างอื่นก็ต้องมองสินค้าอื่นที่มันมี potential ผมยังมองเรื่องของการก็คือต้องสร้าง supply chain ระหว่างกันนะครับ
อืม
เราเก่งอะไรเขาเก่งอะไรก็มาต่อกันเราเก่งเรื่องแปรรูปเขาเก่งวัตถุดิบก็เอาวัตถุดิบจากเขามาพยายามอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนย้ายสินค้าระหว่างประเทศมันง่ายขึ้นต้นทุนต่ำก็จะนำไปสู่ผมว่าตลาดของเรามันไม่ได้อยู่ในภูมิภาคนี้แหละ
ครับ
มันเรื่องส่วนหนึ่งนะมันน่าจะมองไปที่แอฟริกาลาตินอเมริกาซึ่งอินเดียเอเชียใต้ซึ่งเป็นตลาดที่
อินเดีย
ไม่ได้ของต้องการของราคาแพงมากแต่ผู้บริโภคเยอะอะไรพวกนี้ครับแล้วของเราก็ไม่ได้ของที่เป็นพรีเมียมมากนะครับเราก็เป็นของปานกลางก็ขายเพื่อให้ภูมิภาคนี้เราจะได้โอกาสในการที่จะโตร่วมกันได้หมายถึงว่าเป็นการเติบโตร่วมกันกับเพื่อนบ้านนะครับ
ฮะ ครับแสดงว่าเรา
เพื่อการการ
เราเราก็ต้องเอ่อเรียกอะไรฮะเอ่อแสวงหาความร่วมมือซึ่งกันและกันเนี่ยฮะ
ครับ แน่นอนเนี่ยผมว่าเรื่องความร่วมมือเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับเราไม่ได้แข่งกันเองนะครับอย่าแข่งกันเองร่วมมือกัน
ใช่
ร่วมมือกันแล้วก็แล้วก็ไปแข่งกันนอกภูมิภาค คู่แข่งอยู่ที่นอกตลาดอยู่ที่นอกภูมิภาคตลาดตรงนี้เป็นของเราและอย่าอย่ามาตัดราคากันเอง ที่มาร่วมมือกันยังไงให้สินค้าของเราที่เป็นอาหารแปรรูปเนี่ยไปขายนอกภูมิภาค
ครับ
ได้มูลค่าเพิ่มสูงมีความสามารถในการแข่งขันนะครับ
อืมครับมาน่าสนใจเอาเป็นว่าเรื่องนี้คงจะต้องดูกันยาวๆนะครับแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยคุณวิมลเอ่อในนามนักวิชาการเนี่ยเท่าที่เราดูแล้วโอกาสที่เราจะมีความร่วมมือเกิดขึ้นระหว่างสามประเทศสี่สี่ประเทศหรือว่าเราอาจจะใช้เราเป็นอาเซียนในการที่จะเป็นประตูสู่ทางอินเดียทางตอนใต้ก็ว่ากันไปเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องไหนบ้างที่พอจะคุยกันได้บ้างเนี่ยมีโอกาสเนี่ย
ครับครับ ใช่ใช่ใช่ ผมคิดว่าสิ่งที่เอเชียใต้อยากเขาอยากคุยกับเรามากคือเรื่องของการเชื่อมโยงเรื่องโลจิสติกส์
ฮะ
เรื่องของถนนเรื่องของเรือเรื่องของรถ เครื่องบินนะครับที่เชื่อมโยงกันมากขึ้นเอเชียใต้อยากคุยกับเราเรื่องนี้แล้วก็ผมว่ามันเป็นเป็นเป็นประโยชน์ร่วมกันของทุกประเทศผมว่าการสร้างความเชื่อมโยงเนี่ยทั้งเรื่องของกฎระเบียบเรื่องของ
ครับ
โครงสร้างพื้นฐาน
ฮะ
จะมีความสำคัญมากกับการค้าระหว่างประเทศนะครับแล้วก็การพัฒนาผู้ประกอบการที่สามารถขนส่งสินค้าได้
กับ
ผู้ประกอบการโลจิสติกส์ที่เข้าใจกฎระเบียบแล้วก็สามารถที่จะกระจายสินค้าได้เนี่ยมันจะมันจะมีประโยชน์มากต่อการค้าระหว่างประเทศนะครับและสุดท้ายเนี่ย
อืม
เราต้องเรียนตามตรงว่าผู้ได้ประโยชน์จากการค้าเราคือประชาชนที่มีโอกาสซื้อสินค้าในราคาถูกลงนะครับคนเวียดนามได้มีโอกาสซื้อของที่ถูกลงผู้ประกอบการเวียดนามก็มีหน้าที่ที่จะผลิตสินค้ามาแข่งกับจีนให้ได้นะครับให้ราคาถูกลงให้มีความแตกต่างให้มีความคิดสร้างสรรค์เพื่อเป็น
ครับ
segment ที่แตกต่างนี่คือนี่คือการแข่งขันผมเชื่อในการแข่งขันนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็มีเวลาในการคุ้มครองเพื่อการปรับตัว
อืมครับต้องใช้ระยะเวลาอีกสักนิดหนึ่ง
ผมคิดว่านโยบายรัฐบาลชุดนี้ต้องมีความชัดเจนนะครับในการที่จะรักษาความสัมพันธ์เพื่อนบ้านนะครับแล้วก็เกษตรภาคการภาค พาณิชย์ที่เป็นตัวเป็นตัวเป็นตัวสร้างความร่วมมือนะครับที่จะค้าขายกันผมคิดว่าโรดอรูรัฐบาลแต่ละกระทรวงแถลงข่าวให้ชัด
ครับ
คิดว่าน่าจะเข้าใจปัญหาดีและจะมีวิธีการยังไงทำให้มันเกิดความร่วมมือกันมากขึ้นนะครับแล้วก็
อืม
นำไปสู่การเพิ่มมูลค่าการค้าระหว่างกันให้มากขึ้นในอนาคต
ครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นกระแสข่าวที่ออกมาโดยเฉพาะเรื่องของลาวเนี่ยเรื่องการที่อะไรนะฮะย้ายบงย้ายแบงก์อะไรปิดบงปิดแบงก์อะไรนี่
แบงค์แบงค์อาจจะมีบ้างนะครับเพราะว่าเพราะว่าแบงค์เราเยอะเกินไป
จริงๆปิดสาขาก็เรื่องปกติไม่ใช่นะคุณวิมล
ใช่ผมเอ่อผมอยากใช่เราไปเดินที่ที่เวียงจันทน์แบงค์เยอะจริงๆครับ
บ้านเราก็ปิดเยอะแยะไป ฮะ
แบงค์ไทยนี่เปิดกันแบบทั้งสองข้างถนนเลยนะมีเกือบทุกแบงค์อะเหมือนเวียงไทยเลย
ทุกธนาคาร
เพราะว่ามันคุ้นเคยเปิดง่ายอะครับ
ใช่แล้วก็เขาก็เอ่อก็เรียกอะไรนะฮะปกติเขาก็ค้าขายกันด้วยเงินบาทอยู่แล้วนะฮะแถบนั้นเนี่ย
มัน ใช่ใช่ใช่ครับผมว่า
อืม
ปิดบ้างก็ดีนะฮะเพราะมันเยอะเกินไป
อ่ะเอาเป็นว่าอย่าตกใจแล้วกันนะฮะเรื่องนี้นะครับได้ครับเอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนขอบพระคุณนะครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับโอเคครับ ครับ ครับ ครับครับ
กับคุณวิมลปั้นคงนะครับผู้อำนวยการสำนักพัฒนาและส่งเสริมวิจัยสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนานะครับในช่วงเจาะเศรษฐกิจคุณผู้ฟังครับเอาละครับในช่วงหน้ากลับมาจะเป็นช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับวันนี้เรื่องของผู้ประกอบการควรจะใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องการจดสิทธิบัตรนะครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นที่มาที่ไปตรงนี้พูดคุยกับคุณมงคล ลีลาธรรมซึ่งเคยเป็นประธานกรรมการบริหารสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวในช่วงเก็บตกเศรษฐกิจนะครับส่วนคำถามวันนี้ครับเราถามคุณผู้ฟังว่า งาน Money Expo ระยองซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ห้าที่จังหวัดระยองเนี่ยนะครับที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลระยอง ธนาคารออมสินได้เข้าร่วมในงานดังกล่าวด้วยคำถามคืองานนี้จะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจัดขึ้นเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ